เจบอกไม่ไม่ไม่แม่แม่อย่าเข้ามานะหนูกำลังทำอยู่แล้วนางก็ปิดประตูห้องครัวไม่ให้แม่เข้าผ่านไป 2 ชั่วโมงข้าวยังไม่ออกมาคือแบบฉันหิว
อืม
Jayda เปิดหน่อยสิลูก
คุณแม่น้อง Jayda ค่ะ
โอ้
คุณแม่ Jayda ค่ะ
โห แม่
ต้องนะเหรอ
ใช่
ใช่
เจ
ค่ะ
ค่ะ
ดาเหรอ เออมาม่าจะเล่าอะไรดีนะอ๋อ เออมีอยู่วันหนึ่ง
อ่า
อันเนี้ยคือสักประมาณตอน Jayda ปห้าปหก มีอยู่วันหนึ่งแบบ Jayda ไม่รู้คิดยังไงมาม่าค่ะเดี๋ยววันนี้หนูจะทำข้าวให้มาม่ากินเอง
อ๋อจำได้จำได้
เออมาม่าก็แบบเฮ้ยลูกฉันอ้อตาแวววาวแล้วบอกว่าแต่มีข้อแม้ว่ามาม่าจะต้องไม่เข้ามาในครัวในระหว่างที่หนูทำกับข้าว
อ่าใช่
อ่าแล้วแม่ก็รอแล้วก็โอเคค่ะลูกมีอะไรให้ช่วยบอกนะนางก็เข้าครัวไปเลยแม่ก็บอกเออโอเคอ่ะเดี๋ยวฉันจะได้กินข้าวลูกฉันละ
เออ
Jayda มีเนื้ออยู่ตรงนี้นะมีผักอยู่ตรงนี้นะลูกค่ะแม่ค่ะแม่ค่ะแม่แล้วแม่ก็นั่งอยู่ข้างนอกเนาะผ่านไป1
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ชั่วโมง Jayda คะถึงไหนแล้วลูกแม่อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาเด็ดขาดเลยนะอะไรเงี้ย
ล็อกประตู
แม่มีอะไรหรือเปล่าลูกอะไรอย่างงี้แบบคือแบบเฮ้ยลูกฉันทำอะไรไฟไหม้อะไรหรือเปล่าเจบอกไม่ไม่ไม่แม่แม่อย่าเข้ามานะหนูกำลังทำอยู่แล้วนางก็ปิดประตูห้องครัวไม่ให้แม่เข้าผ่านไป 2 ชั่วโมงข้าวยังไม่ออกมาคือแบบฉันหิว
อืม
Jayda เปิดหน่อยสิลูกอะไรอย่างงี้ใกล้แล้วแม่ใกล้แล้วแม่อย่างงี้อ่ะผ่านไป3 ชั่วโมง
โอ้โหนิดนิดหน่อยหน่อย
Jayda ออกมา Jayda ออกมาแบบแม่แม่แม่หนูพร้อมแล้ว ไอเราก็เฮ้ยจะได้กินข้าวสักที Jayda ออกมาแบบพร้อมจานแบบจานใบใหญ่ๆอ่ะจานแบบที่เขาเสิร์ฟสเต็ก
อ่า
คือลูกอะทำสเต็กออกมา ทำออกมาคือมีสเต็กหนึ่งชิ้น
เออ
แล้วก็มีแบบมีเอาเห็ดอะเอาเห็ดไปผัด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 อะไรก็ไม่รู้ของเขาคือจะมีเครื่องเคียงอยู่ประมาณ3 อย่างแล้วก็มีสเต็กมาชิ้นหนึ่งแล้วแม่ก็มองหน้าลูกทำมาจานเดียวเหรอลูก
อ๋อ
<laughs> ทำมาจานเดียวจ้ากินคนเดียว
โอ้ย ไม่หนูเอามาให้แม่ชิมไง
สุดยอด
เอามาให้
เอามา
แล้วก็
ชิม
ให้ชิมเฉย
แต่แม่ก็ชิมแม่ชิมแม่ชิมก็บอกเอออร่อยกินได้นะอร่อยมากๆเลย
ๆอ่า
สำหรับตอนนั้นนะสำหรับเด็กอะขนาดนั้นทำออกมาคืออร่อยมากแต่ทีเนี้ยแบบเออไม่เป็นไรแม่แม่กินสิคะยั้นคะยอให้แม่กินแม่บอกเฮ้ยชิ้นเดียวเนี้ยนะไอเราก็แบบเอ้ยลูกกินเถอะในใจก็นึกทำตั้ง3 ชั่วโมงกินเถอะกินเถอะ
แม่หนูหมักเนื้อ
น่าจะหมดแรงละ เปิดเข้าไปในครัวจ้า
ใช้เวลาหมัก
ตอนเด็กแบบเห็นแม่ทำก็เลยอยากทำบ้างไงแล้วคือปกติแม่ก็จะหมักแบบข้ามคืนใช่ไหมอันนี้คือเรามีเวลานิดเดียวก็เลย3 ชั่วโมงค่ะ
อ
อืม
ใช่ใช่เธอทำอะไรในห้องครัวตั้ง3
ืม
ชั่วโมง Jayda
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่อ่ะ
ขอโทษขอโทษ
สิบ 11
โอ
ประมาณ10 11 ขวบ
้ โอ้
เปิดเข้าไปในห้องครัวคือแบบเฮ้ยฉันนึกว่าแกล้างจานด้วยอะไรด้วยครัวเละมาก
ใช่ ขอโทษ
ครัวแบบ
ปกติ
เฮ้
เป็นปกติ
คือ
เออ
คือแบบเอ้ยแต่ก็รู้สึกดีใจที่ลูกทำกับข้าวออกมาลูกก็คะยั้นคะยอให้กินเนาะก็ดีใจแต่ด้วยเราแบบเอ้ยเดี๋ยวลูกไม่อิ่มแบบเออให้ลูกกินเข้าไปในครัวโอ้โหลูกทิ้งงานไว้ให้เยอะเลยลูก
อ๋อ ลูกเหลือไว้ให้แม่เก็บ
คือแบบ ทุกอย่างแบบกรึ้ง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 แบบเออโอเคสรุปว่าเดี๋ยวฉัน ต้มมาม่าแล้วก็ตักล้างห้องครัวใหม่อะไรอย่างนี้
แม่
แต่แม่ก็โอเคมากเลยนะวันนั้นแม่ดีใจที่ลูกลุกลุกขึ้นมาทำให้แล้วแบบ
อ่า
คืออยู่ดีๆแบบจะทำกับข้าวให้กินอ่ะแต่อย่างน้อยแม่ก็กินไปคำนึงเนาะ
โอเคแม่โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ Jayda นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ